เป็นคู่จิ้นวิกเจ็ดสีที่มาแรงมากจริงๆสำหรับเข้มหัสวีร์และมุกดานรินทร์รักหลังจับมือกันเสิร์ฟความหวานทะลุจอตกแฟนๆทั้งไทยทั้งเทศเข้าด้อมได้มากมายมหาศาลจากผลงานละครเรื่องโซ่เวรีที่ลาจอไปแล้วแต่ก็เพราะในจอก็หวานนอกจอก็หวานเหล่าชาวจิ้นก็เลยเริ่มคิดไปไกลชักใบเรือจนแล่นฉิวเชียร์ให้ in love กันจริงๆซะเลยทำให้ล่าสุดก็บังเกิดดราม่าเพราะแรงจิ้นเกินเบอร์ของเหล่า FC ขึ้นมาอีกคู่ หลังสาวมุกไปให้สัมภาษณ์ในทำนองว่ามีหนุ่มตัวจริงคุยคุยอยู่แม้จะไม่ได้บอกว่าเป็นใครแต่แฟนๆก็ฟันธงไปแล้วว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่หนุ่มเข้มแน่นอนและต่อจากนั้นมาทัวร์ก็ลงสาวมุกดาหนักมากเรียกว่าแฟนคลับทั้งไทยทั้งเทศแห่เข้าไปตัดพ้อต่อว่าหาว่ามุกดาจะตีจากหนุ่มเข้มมุกดาหลอกแฟนคลับที่ผ่านมามุกดาแค่สร้างกระแสเรียกงานสินะมุกดาไม่ชัดเจนว่าสั้นในขณะที่อีกฝั่งก็เข้ามาส่งกำลังใจให้จนแฮชแท็ก support มุกดาติดเทรนด์ทวิตเตอร์บอกพร้อมอยู่เคียงข้างไม่ว่ามุกดาจะเลือกใครและผู้ชายที่คุยคุยอยู่จะเป็นเข้มหรือเปล่าก็ตาม เรียกว่างานเข้าเพราะแรงจิ้นไปอีกราย